OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ วันนี้คุณจะได้พบกับสะพานสุดแปลกแหวกแนวยิ่งใหญ่อลังการ และแถมด้วยความเป็นที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งถ้าคุณได้เห็นแล้วรับรองว่าจะต้องอึ้งแน่นอน
OKyouLIKEs.
หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆจาก OKyouLIKEs ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และที่สำคัญให้กดปุ่มรูประฆังไว้ด้วยนะสำหรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลด จะได้รีบเข้ามาเม้นแรกก่อนใครเลย
Ten.
อันดับที่ สิบ The Living Bridge สะพานมีชีวิต หลายๆ หมู่บ้านในแถบเมืองเมกาลายาประเทศอินเดียได้สร้างสะพานที่มีเทคนิคพิเศษโดยใช้การสร้างสรรค์จากธรรมชาติล้วนๆ หรือจะพูดให้ชัดก็ต้องบอกว่าพวกเขาปลูกสะพานขึ้นมานั่นเอง โดยพวกชาวบ้านเขาจะใช้รากของต้นไม้ท้องถิ่นนำมาถักสานเกิดเป็นสะพานที่มีชีวิตนี้ขึ้นมา ซึ่งนี่คือวิธีที่เขาใช้สืบต่อกันมามากกว่า ห้าร้อย ปีแล้วโดยกว่าที่เราจะได้เห็นเป็นสะพานที่สามารถใช้ได้แบบในปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้เวลาสร้างกันถึง สิบห้า ปีกันเลยทีเดียว
परी बुलाने लगे, महके आवाज तेरे, परी बुलाने लगे।
Nine.
อันดับที่ เก้า Banpo Brid สะพานน้ำพุสายรุ้ง สะพาน Banpo Brid ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้แห่งนี้ได้ถูกบันทึกลง Guinness World Record แล้วว่าเป็นสะพานน้ำพุสายรุ้งที่ยาวที่สุดในโลก โดยเขาจะมีการตั้งโปรแกรมให้บรรเลงน้ำพุในเวลาต่างๆ ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งในกลางวันน้ำพุที่แสดงจะมีการตั้งค่าระดับการแสดงไว้กว่า หนึ่งร้อย รูปแบบให้ออกมาร่ายรำ ดูแล้วก็คล้ายกับใบของต้นวิลโลว์ที่กำลังพริ้วไหวเลยและเมื่อพระอาทิตย์ตกดินไฟกว่า สองร้อย ดวงก็จะสว่างไสวขึ้น ว้าว ช่างน่าประทับใจจริงๆ
Eight.
อันดับที่ แปด The Death Railway ทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟสายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร และกรรมกรชาวเอเชีย ที่ถูกกองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้างเพื่อเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า โดยรถไฟนั้นจะวิ่งมาจากสถานีกาญจนบุรี ข้ามสะพานแม่น้ำแควจนมาถึงสะพานทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้ที่อยู่บริเวณถ้ำกระแส ซึ่งเป็นเส้นทางเลาะริมหน้าผาที่น่าหวาดเสียวอย่างยิ่ง ปัจจุบันที่นี่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรี
Seven.
อันดับที่ เจ็ด Henderson Waves Bridge ทางเดินลอยฟ้า ทางเดินชมวิวลอยฟ้า Southern Ridge คือเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่ลัดเลาะไปตามป่าของภูเขาเฟเบอร์ ประเทศสิงคโปร์ ที่มีระยะทางยาวกว่า เก้า กิโลเมตร ซึ่งส่วนที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ก็คือสะพานรูปคลื่นเกลียวสูง สามสิบหก เมตร ที่มีชื่อว่า Henderson Waves Bridge มันเป็นสะพานคนเดินที่สูงที่สุดของประเทศสิงคโปร์ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่จะทำให้คุณได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองของสิงคโปร์ นอกเหนือจากความที่เป็นเมืองอันทันสมัย
Six.
อันดับที่ หก Hussaini Hanging Bridge สะพานอันตรายที่สุดในโลก สะพานแขวนฮัสไซนีหรือ Hussaini Hanging Bridge นั้นได้ถูกขนานนามว่าเป็นสะพานที่อันตรายที่สุดในโลก มันเป็นสะพานที่มีเชือกเพียงไม่กี่เส้นที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศปากีสถาน ในอดีตสำหรับชาวเมืองส่วนใหญ่แล้ว นี่เป็นเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นที่พวกเขาจะเดินข้ามภูเขาไปยังเมืองได้จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ได้มีการสร้างถนนเชื่อมตัดผ่านเส้นทางให้ผู้คนได้เดินทางสะดวกมากขึ้น แต่มันก็ยังถือว่าอ้อมกว่า นั่นจึงทำให้ยังคงมีผู้คนมักใช้สะพานแห่งนี้อยู่
परी बुलाने लगे, महके आवाज तेरे, परी बुलाने लगे।
Five.
อันดับที่ ห้า Eshima Ohashi สะพานสูงชันที่สุดในโลก หากคุณได้มีโอกาสเดินทางไปยังเกาะฮอนชูในจังหวัดชิมาเนะของประเทศญี่ปุ่นแล้ว คุณก็ไม่ควรพลาดที่จะไปเที่ยวชมสะพาน Eshima Ohashi แห่งนี้ ที่เขาว่ากันว่ามันคือสะพานที่มีความสูงชันที่สุดในโลก สะพานแห่งนี้ได้กลายมาเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ ที่เพิ่งจะเป็นที่รู้จักกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยความฮือฮาของระดับความสูงชันที่เรียกว่านั่งรถลงมาหวาดเสียวไม่ต่างจากการนั่งรถไฟเหาะเลย โดยสะพานแห่งนี้มีความสูงชันถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก แปดสิบ ชั้น
Four.
อันดับที่สี่ Magdeburg Water Bridge สะพานส่งน้ำยาวที่สุดในโลก สะพานส่งน้ำมักเดเบิร์กแห่งประเทศเยอรมนี มันถูกใช้เป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยเส้นทางยาวกว่า เก้าร้อยสิบแปด เมตร โครงการนี้มีการออกแบบก่อสร้างมาได้ร้อยกว่าปีแล้ว แต่ต้องยุติลงเพราะสงครามโลกครั้งที่สอง จากนั้นมันก็ได้ถูกให้กลับมาดำเนินการสร้างต่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสาม โดยสะพานแห่งนี้ใช้โครงสร้างเหล็กถึง สองหมื่นสี่พัน ตัน กับคอนกรีตอีก หกหมื่นแปดพัน ตัน สร้างคล่อมผ่านแม่น้ำเอลเบอร์ที่มีผู้คนมากมายให้ความสนใจจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
Three.
อันดับที่สาม Evergreen Point Floating Bridge สะพานลอยน้ำยาวที่สุดในโลก สะพาน Evergreen Point Floating Bridge หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอส อาร์ ห้าสองศูนย์ มันเริ่มก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อพาดผ่านทะเลสาบวอชิงตัน ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้มีความลึกกว่า หกสิบ เมตร การสร้างสะพานแขวนจึงถือเป็นเรื่องยากในสมัยนั้นดังนั้นเขาจึงออกแบบสะพานให้เป็นแบบแพลอยตัวบนผิวน้ำ อาศัยทุ่นคอนกรีตยึดน้ำหนักไว้ใต้น้ำ จากนั้นมันก็เสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ต่อมาสะพานแห่งนี้ก็เกิดชำรุดจึงได้มีการสร้างสะพานอันใหม่ขึ้นมาในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา
Two.
อันดับที่สอง Beipanjiang สะพานสูงที่สุดในโลก สะพาน Beipanjiang คือสะพานที่ได้ชื่อว่าเป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลกถึง ห้าร้อยหกสิบห้า เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก สองร้อย ชั้น โดยสะพานแห่งนี้เพิ่งถูกเปิดใช้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ตัวสะพานนั้นจะเชื่อมต่อระหว่างเมืองหลิวผานซุย มณฑลกุ้ยโจว กับเมืองเสวียนเวย สังกัดเมืองชวีจิ้ง มณฑลยูนาน ซึ่งตัวสะพานตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาสองลูกที่มีแม่น้ำ Beipanjiang ไหลผ่านตรงกลาง
One.
และนี่ก็คืออันดับที่หนึ่ง The Glass Bridge สะพานพื้นกระจก ในอันดับที่หนึ่งนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ประเทศจีนกับสะพานพื้นกระจกหรือ The Glass Bridge ที่ตั้งอยู่ในเมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานเมืองที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังอย่างอวตารสะพานแห่งนี้มีความยาว สี่ร้อยสามสิบ เมตร สูง สามร้อย เมตร เชื่อมต่อภูเขาทั้งสองลูกในอุทยานจางเจียเจี้ยเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งกระจกที่ใช้รับน้ำหนักนั้นก็แข็งแรงมากๆ สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ถึง แปดร้อย คนพร้อมกัน ที่ขนาดใช้ค้อนเหล็กทุบก็ยังไม่แตกเลย อยู่คนเดียวแบบไม่มีใคร มันวิเศษกว่าการที่อยู่กับใครแบบไม่มีค่า คุยกันท้ายคลิป คุยกันท้ายคลิปในวันนี้เราก็จะไปชมภาพประวัติศาสตร์ของสะพานพระรามเก้ากันนะครับ ซึ่งเป็นสะพานแขวนแห่งแรกของประเทศไทยที่เปิดทำการเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งวันนั้นก็จะมีการแข่งขันวิ่งมาราธอนลอยฟ้าด้วยนะครับบนสะพาน เรียกว่าคนแน่นเต็มสะพานเลย ซึ่งตอนนั้นพี่เองก็อายุประมาณ สิบ ขวบนะครับ เรียกว่าโอ้โห ยังเด็กเล็กๆมากเลยนะครับ ก็ยังจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็เห็นอยู่ในทีวีนะครับ คนนี้แน่นเต็มสะพานเลย ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าเด็กสมัยนี้หลายคนก็คงไม่เคยเห็นกันนะครับ มันเป็นอะไรที่ประทับใจมากจริงๆนะครับ กับครั้งหนึ่งในชีวิตของประเทศไทยนะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็อยู่บนการทางพิเศษหรือว่าทางด่วนนั่นเองนะครับ เป็นทางระหว่างไปท่าเรือกับดาวคะนองนะครับหลายคนเคยผ่านไปผ่านมาสะพานแห่งนี้แต่อาจจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เลยนำมาฝากให้ชมกันนะครับ จบแล้วจ้า สนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่